แฟรนไชส์ช่อลดาคอฟฟี่ค่ะ การันตีคุณภาพด้วยการผ่านมาตรฐานแฟรนไชส์กับรางวัล Thailand Franchise Standard Award ปี 2018 และด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการกาแฟกว่า 14 ปี จึงการันตีคุณภาพได้อย่างมั่นอกและก็มั่นใจ เราจำหน่ายแฟรนไชส์เครื่องดื่มที่หลากหลายแล้วก็ครบวงจรค่ะ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 13,900 บาทเท่านั้นค่ะ กับชุดเปิดร้านกาแฟสดค่ะ คุณมีเงินลงทุนเพียงแค่หลักหมื่น คุณก็สามารถเป็นเจ้าของร้านกาแฟสดได้นะ และที่สำคัญเนี่ยเขามาพร้อมกับของแถมค่ะจำนวนกว่า 65 รายการ และสำหรับใครนะคะที่อยากเปิดร้านกาแฟโบราณชาไทยเขาก็มีชุดเปิดร้านกาแฟโบราณชาไทย ในราคาที่ต้องบอกว่าเบามาก 19,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากเปิดร้านเครื่องดื่มที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นค่ะ อย่างชานมไข่มุกค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็มีชุดเปิดร้านชานมไข่มุกไต้หวันค่ะ ในราคาที่ต้องบอกว่าเบาๆค่ะ 20,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณฟังไม่ผิดค่ะ 20,900 บาท เปิดร้านได้จริง ชงอร่อย สอนเครื่องดื่มมากกว่า 40 เมนูค่ะ และทุกแพ็กเกจนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ใหญ่ จะเลือกใช้แบรนด์ของตัวเอง หรือว่าจะใช้แบรนด์ของช่อลดาทางร้านเขาก็อิสระให้กับคุณค่ะ อยากได้เครื่องชงกาแฟแบบไหน เครื่องบดแบบไหน แจ้งได้เลยนะคะ เรามีทีมงานที่คอยให้คำแนะนำค่ะ ตามงบประมาณที่ลูกค้าต้องการ ฟรีค่าธรรมเนียมทั้งรายเดือน รายปีตลอดชีพค่ะ ไม่เก็บเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย แล้วก็ไม่บังคับยอดซื้อด้วย เรามีทีมงานมืออาชีพที่พร้อมให้คำปรึกษาอย่างครบวงจรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขายที่คอยแนะนำเรื่องของสินค้าและการเปิดร้านให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ฝ่าย training ค่ะ ที่จะคอยแนะนำหลักสูตรต่างๆ แล้วก็สอนเทคนิคในการทำเครื่องดื่มให้อร่อยแล้วก็ถูกใจลูกค้าฮะ ไม่สะดวกมาเรียนด้วยตัวเอง ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าแฟรนไชส์กาแฟช่อระดาเขาเปิดหลักสูตรเรียนออนไลน์ คุณสามารถเรียนได้ที่บ้านที่สำคัญเรียนแบบตัวต่อตัวโดยทีมงานมืออาชีพค่ะ เรียนเสร็จปุ๊บ ออกไปทำธุรกิจเครื่องดื่มได้แบบรวยแผนกจัดส่งสินค้าที่จะคอยจัดเตรียมและส่งสินค้าไปให้ทันกับความต้องการของลูกค้าค่ะแผนกผลิตค่ะ ที่จะคอยคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพส่งไปถึงมือของลูกค้าค่ะ และเราเนี่ยก็ยังมีโรงคั่วกาแฟที่ได้รับมาตรฐานและผ่านอย.ด้วยแผนกบริการและซ่อมค่ะ เรามีช่างที่จะคอยให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำเวลาที่เครื่องมีปัญหานะคะ และสำหรับใครที่กลัวว่าเครื่องจะเอาไปซ่อมนานๆเนี่ยเขาก็มีเครื่องเอาไว้บริการสำรองในระหว่างรอซ่อมค่ะ จะได้ไม่เสียโอกาสในการทำธุรกิจด้วยค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Facebook แฟรนไชส์ช่อลดาคอฟฟี่